สวัสดีครับผมABBASนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับก็คลิปของผมนะครับจะเป็นการสอนมวยไทยตั้งแต่พื้นฐานนะครับคอนเทนต์ก็เกี่ยวกับมวยไทยนะครับ ก็วันนี้คลิปแรกนะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการเดินมวยพื้นฐานของมวยการยืนมวยนะครับเพราะพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะการจะเตะจะต่อยมันต้องมาจากพื้นฐานจากฐานมวยของเรานะครับถ้าฐานของเราผิดการออกอาวุธทุกอย่างมันก็จะผิดไปหมดแต่ถ้าฐานของเราถูกไม่ว่าจะเตะต่อยหมัดเท้าเข่าศอกออกไปมันก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะครับก็ลองมาติดตามชมกันเลยครับผม โอเคนะครับมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับให้เอาขาซ้ายไว้หน้าขาขวาไว้ข้างหลังนะครับสำหรับคนที่ถนัดซ้ายก็แค่เพียงสลับกันนะครับถ้าบ้านใครมีจิ๊กซอว์เนี่ยครับให้เอาเส้นนี้เป็นแกนกลางนะครับและระยะของขา เราดูอย่างนี้นะครับ ให้เอาเส้นนี้เป็นแกนกลางนี่คือการเว้นระยะแล้วก็เอาขาเนี่ยถอยไปประมาณหนึ่งมากไปไม่ดีแคบไปก็ไม่ได้ถ้าแคบไปเราจะออกอาวุธไม่ถนัดกว้างไปก็ ออกอย่างนี้ มันไม่ได้ครับเอาเว้นให้พอประมาณ ถ้าคิดง่ายๆถ้าบ้านใครเป็นพื้นกระเบื้อง4แผ่นก็นับเลยครับ1 2 3 4เว้นระยะอย่างนี้นะครับโอเคเราดูเส้นนี้เป็นแกนนะครับเวลาเราเดินมวย การมวยขึ้นมาก่อน เวลาเราการมวยนะครับเวลาเราเดินเราก้าว ขาไปก้าวขาหน้าไปนะครับขาหลังตามน้อยๆไม่ต้องรีบช้าๆก้าวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่าให้มันก้าวชิดกันถ้าชิดกันเมื่อไหร่คือผิดนะครับ โอเคดูดีๆช้าๆไม่ต้องรีบนะครับเราดูปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วอย่าเดินอย่างนี้ อย่างนี้คือการลากขาคือผิดวิธียกขาให้มันลอยๆนิดนึงเวลาเดิน ไม่ต้องรีบไปช้าๆเวลาเราถอยเราก็ก้าวขาหลังมา ถ้าเราเริ่มคล่องแล้วเราก็ค่อยปรับความเร็วไปเรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บถอยปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวดูที่มุมนี้ผมจะดูนะครับให้ดูนะครับระยะขานี่สำคัญอย่าให้มันก้าวชิดอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับเว้นระยะขาเวลาเดินปึ๊บ ปึ๊บ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ พอเราเริ่มคล่องแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะสอนเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีแบบสเต็ปมวยแบบอ้าวนักมวยมีโยกมีดึงปุ๊บแบบอันนี้มันคือเป็นลูกเล่นพอเราเริ่มทำพื้นฐานในคล่องเดี๋ยวรูปแบบนี้ก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็นี่ก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับพื้นฐานของมวยก็อย่าลืมไปทำตามกันนะครับฝึกทุกวันฝึกทุกวันค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆดัดแข้งดัดขาของเราไปเรื่อยๆแรกๆมันจะแข็งมันฝืนเป็นฝืนธรรมชาติอยู่แล้วครับมันยังไม่อ่อนช้อยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเหมือนนักมวยอาชีพจริงๆนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับฝากช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับก็จะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับก็จะสอนมวยตั้งแต่พื้นฐานขึ้นไปเรื่อยเป็นทีละ step ทีละ step ไปเป็นขั้นแล้วก็จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีนักมวยไทยเขาเป็นยังไงไปหลังเวทีเขามีการซ้อมยังไงอาจจะมีพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับนักมวยอาชีพอะไรอย่างนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าแบบผมรับฟังคอมเมนต์ทุกคนนะครับก็ถ้าช่วยแสดงความเห็นมาเดี๋ยวผมก็จะนำไปปรับปรุงนะครับอันไหนดีไม่ดีขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ